สวัสดีค่ะ นี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 20 กันยายน 2564 ค่ะ ในวันนี้บริเวณประเทศไทยนะคะ ก็จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะคะ และมีฝนตกหนักมาก บางพื้นที่ในภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะ นี่คือแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็จะเห็นว่ามีร่องมรสุมค่ะ พัดผ่านทางด้านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำตรงบริเวณประเทศกัมพูชาค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกนะคะ ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะคะ ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคใต้นะคะ ก็จะมีฝนตกหนักเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยนะคะ ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ดังนั้นบริเวณประเทศไทยในวันนี้นะคะ ก็การกระจายฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางด้านประเทศกัมพูชานะคะ ก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวผ่านเข้ามาปกคลุมทางด้านภาคตะวันออกและภาคกลางในคืนนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกคืนนี้ และพรุ่งนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นด้วยนะคะ มาดูพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นว่าในวันนี้นะคะ การกระจายฝนก็อยู่ทางด้านภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และภาคใต้นะคะ รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างด้วย ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะ การกระจายฝนก็ยังคงดีนะคะ แล้วก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ส่วนภาคใต้ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นอยู่ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะในวันนี้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนก็มีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างก็มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ก็ช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ มาดูพยากรณ์อากาศรายภาคสำหรับวันนี้และพรุ่งนี้กันบ้างค่ะภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ส่วนมากก็ทางตอนล่างของภาคไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัด ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่เช่นกัน และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกันค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ในวันนี้และพรุ่งนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ